สวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ชื่อว่าร้าน
ตั้งกิจทวีโภชนา
เคยขายสีขายน็อตขายอะไรมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
<laughs> แล้วทำไมชื่อมันเหมือนขายฮาร์ดแวร์เลยอ่ะ
ก็ใช้นามสกุลของอาเจกค่ะ
แล้วทำไมต้องไปใช้นามสกุลของน้องพ่อ
ก็ อาเจกทำอะไรก็เฮง
ร้านนี้นี่คุณผู้ชมถ้าเกิดแวะมาเนี่ยนะคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังเลยถ้าใครชอบกินผัดเขาบอกผัดได้หอมความไหม้กระทะหอมอะไรเงี้ยที่นี่มีผัดอะไรบ้าง
ค่ะ ที่นี่ก็มีผัดสามเหม็น
อ่ะผมถามแทนให้มันเป็นอะไรผัดสามเหม็น
ก็คือเส้นหมี่ผัดใส่สตอ
อ่า
ชะอมผักกระเฉด
ผมเหม็นหมดเลยนี่แต่เรามาผัดแล้วแต่ที่นี่คุณผู้ชมเขาผัดออกมาแล้วอ่ะไม่เหม็นดั่งชื่อนะที่นี่เมนูไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไม่เยอะค่ะ
มีอะไรบ้างมีผัดสามเหม็นแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีข้าวผัดปูที่นี่จะเน้นเนื้อปูก้อนใหญ่
ข้าวผัดปู อ่า
แล้วก็มีราดหน้า
อืม
มีผัดกะเพรา
ครับ
แล้วก็ผัดซีอิ๊วกวยซีหมี่
ผัดซีอิ๊วโกยซีหมี่
ค่ะ
ประมาณนี้มีสูตรลับเฉพาะตัวไหมฮะ
มีค่ะ
ผัดยังไงถึงได้หอมขนาดนี้
ก็ไฟแรง
ไฟแรง
ค่ะ แล้วก็ผัดนานๆ
ผัดนานๆ
ค่ะ ไม่ไม่คือว่าของเราไม่เน้นพวกซีอิ๊วไม่เน้นอะไร
อ่าก็คือใช้ฝีมือแหละ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ คือคือบอกไม่ได้คุณผู้ชมอันนี้มันเป็นรสมืออ่ะ
ใช
มันเป็น่รสมือจริงๆเขาผัดกันมาโอ้โหไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยยังมีอาหารอื่นๆที่ท็อปฮิตในร้านนี้เรียกได้ว่าแย่งชิงกันเลยหน้าร้านมีขายอะไรฮะ
ค่ะ มีขายขนมกุ้ยช่ายขายเปาะเปี๊ยะทอด
ไม่ใช่ อ่า
ค่ะ
เมื่อก่อนกุ้ยช่ายนี่มีสี่ไส้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่
สองไส้
<laughs> มีไส้อะไรบ้างนะ
มีกุ้ยช่ายแล้วก็มีเผือก
มีเผือกแล้วก็ความอร่อยอันนึงก็คือปอเปี๊ยะใช่ไหม
ปอเปี๊ยะค่ะ
ปอเปี๊ยะนี่มีกี่ไส้
ปอเปี๊ยะเราจะมีห้าไส้
มีอะไรบ้างฮะ
มีกุ้ยช่ายกะหล่ำเผือกวุ้นเส้น หมูห่อกุ้ง
หมูห่อกุ้งเห็นบอกราคาไม่แพงด้วยผัดสามเหม็นนี่จานเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ หกสิบบาท
แล้วอย่างพวกราดหน้า
ร้านหน้าสี่สิบ
โกยซีหมี่
อ่าก็จะมีหกสิบ
หกสิบร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ถนนเจริญนคร ซอยสามสิบทับหนึ่ง
อืม เปิด
สิบโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะ
อ่าแวะมาทานกันได้นะครับมาแล้วครับคุณผู้ชมนี่เริ่มต้นเลยผัดสามเหม็น เอาเส้นหมี่นะฮะไปผัดสามเหม็นมีทั้งชะอมมีทั้งกระเฉดมีทั้งสตอคือกินแล้วไม่ต้องไปคุยกับใครว่างั้นเถอะ เขาถึงเรียกสามเหม็นนะแต่เราก็จะลองดูว่าผัดออกมาแล้วเป็นไงใช่ไหม อืมไม่เหม็นเลยหอมกลิ่นกระทะไหม้ละมุนกลมกล่อมอีกอันหนึ่งนี่ ข้าวผัดปู ที่นี่ใช้ปูก้อนเลย จานนี้เจ็ดสิบบาทเอง ข้าวผัดที่ผัดกระทะเหล็กเนี่ยยังไงมันก็อร่อยยังไงมันก็หอม หอม สบายเลย มาถึงกะเพราก่อน กะเพราที่นี่เขาบอกว่าลูกค้าให้ห้าดาวเลยนะแล้วก็เห็นมีใส่เครื่องปรุงบางชนิด ที่ร้านอื่นอาจจะไม่ได้ใช้อันหนึ่งที่เขาใส่คือเขาใช้กระเทียมเจียวด้วยเออ นี่ไง เป็นกะเพราที่ร้อนแรงแล้วก็ รสชาติไม่เหมือนที่อื่นนะ ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 